โอ้ โห สุดยอด กราบสวัสดีมิตรรักแฟนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่องTINNAPATChannel เฮ้ยเอ้ยอยากโดนนะมันโดดไม่ได้ วันนี้นะครับทุกคนเราก็มา เที่ยวน้ำตกกับเพื่อนๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้โควิดนะไม่รู้ว่าจะลงน้ำไหมดูเพื่อนๆอยู่ด้านหลัง เพียบเลยดู เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตกคร่าวๆแต่ว่า ตอนนี้ก็หาที่เล่นอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้มัน ไม่รู้ว่าจะมีที่ไหนเล่นได้ไป เดี๋ยวจะพาไปชมกันต่อดูดู เดี๋ยวไปชมภาพสวย ตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูน้ำตกกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงไป เห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวจะถ่ายรูปนิดนึง แต่ว่าวันนี้ต้องแบบหาที่เล่นสนุกๆได้นะครับทุกคนดูดู เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลัง ดู
อย่างยังใจเย็น
มา โอ้ นี่จะแจม
ไม่อยากจะแบบตอนนี้
มันไม่สามารถเล่นได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันติดโควิดด้วย แล้วก็มาถ่ายรูปเฉยๆเดี๋ยวเราจะไปดู สถานที่ต่อไปกัน วันนี้เราต้องได้เล่นน้ำสิใช่ไหมเรามาตั้งไกล แต่ว่าทำไมกล้องมันช้าจังวะ ไป ขึ้นไปกินข้าวเดี๋ยวเราไปหาที่ใหม่กัน ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้มาแวะอีกน้ำตกที่หนึ่งนะครับ เป็นน้ำตกนาเมืองนะดูด้านหลัง สวยมาก สวยจริง
มันโหลกบอกข้างล่าง มันโหลกบอกข้างล่าง
ไปครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูว้าว สุดยอด โอ้ เดี๋ยวไปดูภาพสวยกันเลย
A few moments later.
วันนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่ที่ น้ำตกสร้อยสวรรค์นะก็ มากับเพื่อนๆ เฮ้ยพวกนี้เดินเร็วจังวะ
เขาจะวะ
ดูครับเหมือนแอคนะครับทุกคน ทุกคนดูครับพวกนี้ดูเหมือนแอคนะครับ มีแต่คนหล่อๆครับ มีแต่คนหล่อๆครับ
เป็นหนึ่งแต้ม
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางลงน้ำตกนะครับทุกคนดู ชันมาก โอ้ ดูดิ สวยมากครับทุกคนดู ไปเดินต่อ ดู ตอนนี้ครับทุกคนเราถึงน้ำตกแล้ว ดูดิ ยังไม่นะ เราถึงน้ำตกแล้วครับเพื่อนๆ อ่า กับสหายของเรา แต่ว่าดูสภาพหน้าตาของแต่ละคนนี่ อาจจะเหนื่อยนะไป ไปลุยน้ำตกกันโอ้ร้อนมาก ตอนนี้เราก็ได้มาถึงน้ำตกแล้วครับทุกคนดู สวยมากเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน
ไม่ได้เล่นหรอกว่า
ไม่ดีกว่าฮะ เอ๊ะไอ้สัตว์
กางเกงต้นเปียกแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ใจเย็น
เอาลืมเบิก
ไม่ได้แบบมือเลย
บอกก็เหมือนกัน
ไอ้กูปวดตาย
บอกเลย
ใจเย็นเลยค่ะ
แล้วหัว
สนุกมากครับทุกคนดู ตอนนี้ก็ กำลังเดินขึ้นจากน้ำตกแล้วครับทุกคนดู เหลืออีกเยอะมากไกลมากไป ไป เดินต่อไปจ้า โอ้เหนื่อยมากเลย ดู ดูสภาพแต่ละคนนะตอนนี้ เอเล่ดูดิ ไป น่าจะได้กลับแล้วนั่นทุกคน
มาโทรศัพท์ แม่ถอดแม่ถอดแม่ ถอดแม่แล้วพี่กี้เพชรปากไก่ อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย เจ็บขาเพลงมาดิ